สวัสดีครับ วันนี้มาพูดต่อ จาก อี พี ที่เจ็ดนะ เป็นคลิปเพิ่มเติมนะ เออ ผมก็เพิ่งไปรู้ไอ้เทคนิคใหม่มาเนี่ย คือการ roll back ผมไม่รู้นะ คนอื่นเขาเรียกยังไง แต่ว่าคนในกลุ่มเนี่ยเขาพูดกันงี้ ทำยังไง เดี๋ยวมาดูนะครับ ก็คือหลังจากที่เราแบบมีไอ้หลายๆชิ้นงี้ใช่ไหม แล้วเราโซไปใช่ปะ โซไม่ได้ เราก็ไปโซชิ้นใหม่ อ่า เราก็ไปโซชิ้นใหม่ สมุดเราก็เสียฟรี ถูกไหม หินนี่เราก็เสียใช่ป่ะ แต่มันดีที่เราไม่ต้องถอด เออ แต่ไอ้ที่เขาเรียกว่า roll back เนี่ย ไม่เสียอะไรเลย เราจะทำเหมือนเดิมนะครับ ทำ เหมือนที่ผมบอกไป อี พี ที่แล้วอ่ะ เกี่ยวกับการหาของมารอไว้อย่างเงี้ย แล้วก็สุ่มทีละอันทีละอันเนี่ย และ จะมีเทคนิคเนี่ยเพิ่มเติมเข้ามา แทรกเข้ามานะครับ เช่น อ่า ผมสุ่มอะไรรอดีอ่ะ เดี๋ยวทำให้ดูเลย อ่ะ ชิ้นนี้นะ ชิ้นนี้นะ ไอ้ต่างหูสีฟ้าเนี่ยนะ มีชิ้นเดียวนะ ชิ้นเดียวที่ยังไม่ได้โซอ่ะนะครับ เราจะโซนะครับผม โซปุ๊บ หลังจากที่กดเนี่ย ให้ทำการออกนะครับ หลังจากที่กดเนี่ยนะครับ ให้ทำการออก คือตัดการเชื่อมต่อแบบปัดหน้าจอปัดเกมออก แล้วก็เข้าเกมใหม่ เออ มันเหมือนข้อมูลไม่ได้เซฟอ่ะ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ กดปุ๊บ อ่ะ ออฟไม่สวยนะครับ ออฟ damage skill เพิ่มเติมใช่ป่ะ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ เข้าเกมนะครับ คิดเราได้แล้วนะ damage skill เพิ่มเติม ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะ นี่นะครับ โซไม่มีนะครับผม แล้วก็ สมุดยังอยู่เหมือนเดิม เราก็ทำเงี้ย ไปเรื่อยๆ แต่หลังจากที่เราสุ่มโซไปเนี่ย อันเนี้ยคือเรา ได้อะไรนะ ไอ้ damage skill เพิ่มเติม ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ปะ เรา เรามาสุ่มต่อเนี่ย มันก็จะได้ออฟเดิม ออฟ damage skill เพิ่มเติมนั่นแหละ มันจะได้อันเดิมเลย มันเหมือนล็อกไว้แล้วอะนะครับ มันเหมือนล็อกไว้แล้วอะ แล้วเราจะทำยังไง เราก็ไปสุ่มชิ้นใหม่ครับ เราก็ขายชิ้นนี้ทิ้งซะ ขายไปซะ เออ อย่างเงี้ย เราก็ขายไป แล้วเราก็มาสุ่มชิ้นใหม่ ยังไม่ได้อีก เราก็ขาย มาทำชิ้นใหม่ ทำทีละชิ้น แล้วก็มีข้อจำกัดอีกอย่างคือ ผมลองละ มันมีพลาดบ้าง ตรงนี้นะครับ พลาดยังไง ผมเนี่ยลอง เอ่อ ลองกด กดเนี่ย โซอุปกรณ์ปุ๊บ ออก มาโซอีกอันปุ๊บ ออก แล้วก็ปัดออกเข้ามา คือไอเนี่ย ไอเนี่ยโซติด นึกออกปะโซติดแต่อันเนี้ยไม่ติด งั้นแสดงว่าการทำทีละอันเนี่ย ผมว่ามันโอเคกว่า ทำทีละอันเนี่ยโอเคกว่า เพราะผมลองละทำสองอันเนี่ย เนี่ย เนี่ยได้ลูกมาเลยเนี่ย ได้ลูกมาเลย <laughs> อันนี้คือทดลองมาแล้วนะ เนี่ย ได้ลูกมันมาเลย ทำสองอันเนี่ย ทำอันเดียวคือไม่ติด ไม่ติดโซมา อ่า จำไว้นะครับ ว่ามันล็อก มันล็อกนะ เพื่อนๆยังจำได้ไหมว่ามันคือออฟอะไร ออฟ skill ออฟ damage skill ใช่ป่ะ อ่ะดูนะ เห็นป่ะ เห็นป่ะ ดูทันป่ะ ดู ดูไม่ทันก็ไป stop เอานะ มันคือมันจะได้ออฟเดิมนะครับ เราก็เลยต้องเปลี่ยนชิ้นใหม่ เนี่ยคือเหตุผลที่ผมบอกเพื่อนๆนะครับว่าทำเสร็จไม่ได้ก็ขาย แล้วก็ทำชิ้นใหม่ เนี่ยคือมันล็อกไว้แล้วว่าออฟมันจะได้อันนี้ อันนี้ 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 อ่ะ แล้วเรามาต่อนะครับ หลังจากที่เรารู้ว่ามันล็อกนะ เราก็จะไปทำชิ้นอื่น เราไปทำชิ้นอื่นแทนนะครับ เนี่ย เมื่อกี้ได้ damage skill เพิ่มเติมสองรอบแล้วเนาะ อ่ะ ยังอยู่นะ damage skill เพิ่มเติม ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันทั้งสองรอบนะครับ ก็คือมันล็อกชิ้นเนี้ยยังไงรีครั้งครั้งแรกเนี่ย ยังไงก็ต้องได้ไอ้ damage skill เนี่ย ครั้งต่อไปผมผมก็มั่นใจเลยว่ามันจะเหมือนเดิม เราก็มาต่อนะครับ คือเราเนี่ยก็จะทำการรีอุปกรณ์ชิ้นอื่นแทนนะครับ รีชิ้นอื่นแทน ชิ้นนี้ไม่ได้นะครับ เราก็ออกเกมเข้าเกมมาขายชิ้นนี้ทิ้งนะครับ แล้วก็ทำชิ้นใหม่ ไม่ได้อีก ก็ทำเหมือนเดิม ชิ้นใหม่ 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 ชิ้นใหม่ไปเรื่อยนะครับ แล้วก็พอได้ก็เอามาโอนเลย โอเค คลิปนี้ก็มีเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ขอบคุณพี่ๆในกลุ่มมากนะครับ ที่พูดคุยกันนะ แล้วผมก็ได้ไปพูดคุยกับเขาด้วยนะครับ ก็ได้ความรู้ตรงนี้มา แล้วก็นำมาแชร์ต่อเพื่อนๆนะครับ นี่ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งเกี่ยวกับการบูสต์พลัง ก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวคอยติดตามนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ